สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Elden Ring นะฮะ วันนี้ผมก็จะมีทริคเล็กๆ ที่ หลายคนอาจจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ก็ สามารถรับชมได้นะฮะ เพื่อเพื่อนๆนี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่นะฮะ มันจะอยู่ตรงแถวนี้แหละ จะมีตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะมีเยอะแยะเลยแน่นอน ซึ่งก็เป็นตัวที่มันงอกมาอย่างนี้แหละ นั่นคือไอ้ตัวนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการฆ่าไอ้ตัวเมื่อกี้กันนะฮะ อ่า มันมีวิธียังไงนะฮะ ซึ่งวิธีที่จะปราบมันนะฮะ มี เพียงใช้อุปกรณ์แค่สองอย่างครับ หนึ่งเลยก็คือ ตาประทับ ที่เอาไว้ใช้มนตรานะฮะ แล้วก็ ที่ใช้มนตรา แล้วก็ใช้มนตรานี้ครับ ฟื้นฟู ในการสู้กับไอ้ตัวนี้ครับ เพียงแค่สองอย่างนี้ก็สามารถฆ่ามันได้ง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวลองใช้กันดู โอเคฮะ มาเริ่มกันเลย หนึ่งเลยก็ใช้ต่อหน้ามัน แค่สองทีฮะผม มันก็ไปสวรรค์แล้ว จากตัวที่เราเคยเบื่อเบื่อรำคาญมัน ไม่รู้จะทำยังไงดี แล้วก็ใช้มนตรานี้แค่สองครั้ง และ สิ่งที่ควรที่จะเพิ่มก็คือมานาด้วยนะฮะ ใช้แค่สองครั้งมันก็ตายเลยนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะไปลองใช้อีกที่หนึ่ง ที่มันอาจจะเก่งกว่านี้ วิญญาณพยาบาทแห่งราชวงศ์ อืม แค่สองทีบอสตัวนี้ก็เดี้ยงได้เลยนะฮะ เป็นไงล่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม เป็นทริคเล็กๆนะฮะ ไว้ สู้กับไอตัววิญญาณพยาบาทเนี่ยฮะ มันเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่พอสมควร เพราะเวลามันได้ปล่อยหมัดแล้วมันจะปล่อยไม่หลุด มันจะเรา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 โอร่าตลอดเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ เพิ่มกำลังใจให้ทำให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ